สวัสดี เพื่อนๆจ้า วันนี้ยายจะพามาชม ดอกสร้อยทองกำลังเป็นตุมๆกำลังจะเบิกบานจ้ะ หน้าฝนนะจ้าเด้อนี่คือหน้าฝนหน้าฝน ก็ออกดอกเหมือนเดิมจ้า เป็นดอกทุกฤดูกาล เป็นพุ่มเป็นไม้พุ่มจ้ะ เขาจะตกแต่งไปยังไงก็ได้เด้อจ้าเด้อ เพราะว่าออกดอกตลอด ทั้งหน้าฝนหน้าแล้งจ้ะหน้าแล้งแห้งออกดอกเยอะ เนี่ยยายเฮ็ดเป็นรั้ว รั้วโล่งรถจ้ะเห็นบ่ เขาจะเอามันจะเป็นกิ่งยาวๆไปเดี๋ยวเขาสิเอากิ่งไปยังไงได้เบิดจ้ะ หลายปีแสดงให้พุ่มใหญ่ได้จ้ะเด้อ นี่ นี่ เห็นบ่ นี่คือ ก้าน นี่ดอกมันจ้ะ ดอกออกตามทุกช่อนี่นะจ้ะนะ เป็นทุกช่อจ้ะ นี่เห็นบ่ นี่ดอกได้จ้ะนี่ดอกนี่ดอก คันมันออกช่อมากสิ เป็นดอกหมดทุกช่อจ้ะเห็นบ่นี่ นี่มันแก่แล้ว มันแก่แล้ว มันก็จะร่วงแล้ว เป็นไม้พุ่ม ที่สวยงามจ้ะ ออกดอกตลอดกาลจ้ะ เราสามารถที่เฮ็ดให้ เลื่อยไปใช้ได้เบิดได้จ้ะนี่เครือได้จ้ะนี่ยาย เห็นบ่ เงาเพิ่นแม่ยายปลูกใส่กระถางได้จ้ะ ยายปลูกใส่กระถาง นี่เครือเพิ่นได้จ้ะ เอาไปไต่ไปตามรั้วจ้ะนะ เฮาสิเอายาวมาได้ก็ได้จ้ะ เฮาสิตบแต่งกิ่ง ไปจั่งใดได้เบิดอยู่ในฮ่มก็ออกดอกได้เด้อจ้ะเห็นบ่กำลังสิบาน เห็นบ่
เฮ็ดหยังก็อยู่หันเดียว เขียน
ฮะ
เฮ็ดอีหยังก็ถ่ายรูปให้ผู้ใด
จ้ะข่อยถ่ายรูปไปเรียนไม่ซั่นข่อยงามดอกไม้ ถ่ายดอกไม้สวยๆซื่อนั่นน่ะจ้า
โอ้โห
<laughs> จ้าถ่ายดอกไม้ยาย